เดี๋ยวจะให้ไปตรงสี่แยกเหรอทำไมไม่ช่วยแยกเดี๋ยวยืนยกสี่แยกเลยนะ
ระวังกี้นะเดี๋ยวเหยียบกี้ ดูนี่ครับว่าเขาจะให้เราไปยืนที่จุดไหนตรงเยาวราชถ้าฝั่งลุงดอนนี่จักรวรรดิถ้าฝั่งนู้นพระพาชัย ฝั่งนู้นเจริญกรุงยี่สิบสามฝั่งนี้เจริญกรุงสิบแปด นะครับดูนะครับเขาจะให้เราไปยืนที่ไหนเยาวราชวสองรู้พิกัดแล้วเยาวราชนะฮะวิ่งกันให้วุ่นเลยครับทั้งเยาวราชทั้งในเครื่องแบบนอกเครื่องแบบมารอลุงดอนเพียบเลย นะฮะมารอเพื่อนๆเราเพียบเลย นะฮะ พระพาชัยกับจักรวรรดินะฮะมารอลุงดอนก็มารอเพื่อนๆกลุ่มสวนโมกกลุ่ม นะฮะไลฟ์สดทั้งหลายนะฮะกลุ่มปล่อยเพื่อนเรา นะฮะกลุ่มศักดินาเสื้อแดง กำลังหาที่เหมาะๆที่จะยืนครับ นะนอกเครื่องแบบมากันเพียบเลยฮะ
จักรวรรดิจากสนพระพาชัยนะคะ
ตอนนี้กำลังเป่ายิงชุบกันระหว่างพระพาชัยกับจักรวรรดิ
ถ้าเราอยู่สี่แยกเราจะไปแฟร์แฟร์ไม่งั้นเราไปแฟร์แฟร์กันไม่ดีกว่าเหรอคะ เขาก็เป็นการตลาดนะคะ ถ้าเรามายืนฝั่งจักรวรรดินะคะก็คือทางถ้าการจะมารายงานตัวเราก็รายงานตัวกันง่ายๆนะคะสนอยู่ใกล้ๆนะคะ
วันหลังก็ถ่ายรูปอ่ะแขนหน้าอย่าถ่ายข้างหลังมันมองไม่ชัดเข้าใจไหม
เขาเขาก็ต้องอะไรฝั่งนี้ดิ
อืม
แล้วฝั่งนี้จังหวัด
คือตอนนี้เป่าจักรวรรดิกับพระพาชัยกำลังเป่ายิงชุบกันว่าใครออกกระดาษใครออกค้อน
นี่คือเรื่องเรื่องจริงเลยมันดูรู้
ครับนะฮะตอนนี้พระพาชัยกับจักรวรรดิกำลังเป่ายิงชุบกัน
เขาเล่นสี่แยก
นะครับ
เขาจะบอกว่า
พอพอพระพาชัยออกกระดาษจักรวรรดิออกค้อนนะฮะจักรวรรดิบอกเอาใหม่ อ่าพอพระพาชัยออกค้อนจักรวรรดิจักรวรรดิออกกรรไกรเขาบอกเฮ้ยต้องสามในสามไม่ใช่สองในสาม
เรามีบัตรประชาชน
นะเขาก็กลัวฮะถามว่าคุณเป็นอะไรคุณกลัวประชาชนทำสำเร็จ นะฮะ เขากลัวประชาชนทำสำเร็จครับ ถึงบอกนะฮะต้องให้อเล็กมาด้วยฮะงานนี้จะสนุก บทเพลงสรรเสริญประชาชน เขากลัวประชาชนทำสำเร็จครับ
จะอยู่ฝั่งไหนดี จังหวัดหรือว่าจะพ่อไป
<laughs>
ความ อ๋อพ่อพระชัยส่ง
มาด้วยกันนะครับ หาทำเลอยู่ครับ หาทำเลเอาป้ายไปชูครับ เอ๋ปลาหมึกอ้วนตุ๊บเลย
ใช่ใช่ใช่
ถ้ากลางสี่แยกมันจะโอเคมากเลยนะ ถ้ามาไทยคือแม่งหมดหมดติดเลย
ต้องบอกว่าสวัสดีครับตอนนี้เราอยู่กันที่เยาวราชนะฮะเรากำลังเดินไป
อ๋อมีเขามีแบบ
หาหากินนะฮะ
สวัสดีครับคุณลูกเจ้าตา
ยูทูบเบอร์ใช่ไหม
นะเรากำลังเดิน ชมเยาวราชกัน
หาของกินอะไรประมาณนี้มีหลายอย่างนะมันจะ
เมื่อกี้แยกหมอมีนะคะ
สวยจับหรือว่า
นะฮะทั้งจักรวรรดิทั้งพระพาชัยนะฮะมาเราต้อนรับพวกเราเพียบเลย
เนี่ยคือ
เรามาค่อนข้างจะเสี่ยง
เสียงนี่ครับ
อันนี้ก็คือจักรวรรดิเต็มๆเลย
ฮะ ตอนนี้พระพาชัยปาดเหงื่อแล้วครับกูรอดแล้ว
กูรอดแล้วนะ แต่แต่ทำไมเรา
นะฮะ
ก็คือ ไม่อยู่ระหว่างกลาง
ใช่นะคะ
ได้
ใช่หมดแล้วค่ะ
ไอ้ไอ้พวกนี้คุยง่ายไว้พวกของไม่ง่าย
พระพาชัยบอกเลย
ก็ ว่าเยาวราชทำไมเงียบจัง
พอมาฝั่งนี้ปุ๊บเขาบอกว่าเข้าไปเลยเดินได้
ที่ สังเกตด้วยตาของเรานะฮะ ก็คนก็ยังคลึกคลื้น เดินกันไปเรื่อยๆ
ถ้าดิฉันจะโดนนะคะถ้าดิฉันจะโดนโดนพรกชุมนุมนะคะแต่ถ้าอีนี่จะโดนมันโดนพรก
เอาเข้าเอาของปิดปากซอยจบ
ครับไม่ต้องเอาฝอมานะครับเยาวราชกำลังคึกคืนนะข้าวของขายดีครับคนนั่งกินกันเต็มเลยแต่แก๊สน้ำตามาล่วงสักห้ากระป๋องนี่แม่งวงแตก ไม่ต้องกินไม่ต้องขายกันเลย นะกำลังกินกันอย่างเงี้ยเศรษฐกิจกำลังเริ่มฟื้นแล้วล่วงมาห้ากระป๋องแล้วครับไม่ต้องกินไม่ต้องขายกันแล้วครับ ตัวใครตัวมานะครับเยาวราช อ้าวมีหวอแดงรออยู่ข้างหน้าแล้วด้วยเด็กๆ
ดูนะคะ
ลุงดอนลุยเลยลุงดอน
เขาไม่ให้ทำกิจกรรมใช่ไหมตรงนั้น
นะตรงเขาบอกให้ไปยืนกลางบนหลังคาหวอแดง
อาจจะเป็นรถกระเช้าก็ได้
ลุงดอนลุยเลยครับลุงดอน
เฮ้ยเฮ้ยเขาบอกว่าให้ขึ้นไปยืนกลางบนหลังคาหวอแดง
ลุงดอนลุยเลยครับ
เออ เออมันกลัวประชาชนเหลือเกิน
เออมันเต็มเยอะเลยนะเมื่อกี้เดินตามข้างหลังมาอีกนะ
โอ้ยมัน ตรงแยกเมื่อกี้
ตำรวจเดินตามข้างหลังไปนะ
แล้วชุดน้ำเงินก็โผล่มาจากไหนก็ไม่รู้นะขอฝอครึ่งท่อน
หวดแม่งอะไรพวกนี้กลัวอะไรใช่ปะ ลุงดอนอยู่เขาอยากกลัวอะไรใช่ปะ
ครับ หน้ากูหนาอยู่แล้วหน้ายัน
เขามาไทยได้ไงอ่ะ
กระดาษบัตรไม่มีหน้ากูนี่ละนะหนาก็บัตรอีกบัตรยังกระดาษบางๆฮะ
เนี่ยไอ้ยืนนี่ก็ใช่เนี่ยลุงดอน นี่ไงใส่หมวกแก๊ปอ่ะ
น่าจะชัดแล้ว
มาไทยได้ไงอ่ะ
เอาพาชัยอีก ให้ฝนลงเม็ดอีกเอาตัวอีก
โอ้ นี่วันนี้วันหยุดนะฮะวันปิยมหาฤกษ์นะฮะ คนค่อนข้างที่จะเยอะ พอสมควร
ที่ตำรวจเยอะแล้วต้องมาไปกัน
เด็กเขาเดินไปข้างหน้าแล้ว
ให้ไปเดินเยาวราชซื้อทองเพราะว่า
เดินเล่นกันนะมาเดินเล่นเยาวราช
ก็มีหลายๆอย่างนะคุณผู้ชมทั้งเป็นเก่ารักอ่าเจแปนนะ นี่เขาเปิดขายนะฮะ มีหลายๆอย่างนะครับ ก็เป็นอ่า
เมื่อกี้ เมื่อกี้ จักรวรรดิบอกเดินเข้าไปเลยแล้วเลี้ยวขวาแสดงว่าตรงนี้เป็นพระพันไทยแน่
ตัว
ก็ถึงจะเปิดเปิดใจได้
<laughs> มันโยนมุกกัน
เราเดินเสร็จรถไปวันนั้นเราก็ไปสตาร์ทรถกลับ มันยังไง
นี่พี่ไม่รู้ว่าใครแกล้งใครนะ นะครับ
จักรวรรดิกำลังโยนให้พระพาชัยนะ
อันนี้คือเป็นการเกี่ยงสอนอเกี่ยงเจ้าหน้าที่กันค่ะ ต้องให้เจ้าหน้าที่ทั้งสองฝ่ายไปค่ะที่สุด
เมื่อกี้จักรวรรดิไล่ให้มาสุดแล้วก็เลี้ยวขวา ตรงนี้เหรอ ตรงนี้เป็นของอะไร ตรงนู้นใช่ไหมไล่มานี่
จักรวรรดิบอกเดินเข้าไปให้สุดเลยแล้วเลี้ยวขวากูรอดนั่นคือพระพาชัย
อันนี้จักรวรรดิไหมลุง
ฮะ
อันนี้อะไร
เนี่ยพระพาชัยแล้ว
รถพระพาชัยจอด
คือถ้าข้ามไปฝั่งนู้นก็พระพาชัยเลย
อันนี้มีทางเดียวนะคะคือเราต้องปลูกปั่นจริงๆแล้ว
โอเดตถามตัวแม่ด้วยจะซื้อ
ตำรวจนะคะ
จะซื้อ จะซื้อเกาลัดแจกน้องเปล่า
ว่าสอนอจักรวรรดินะคะไล่ให้เรามายืนยังเขตสอนอพระพาชัยนะคะสอนอจักรวรรดิได้ทำการไล่พวกเราให้มายืนยังสอนอพระพาชัยนะคะก็เป็นการเปลี่ยนหน้าที่กันนะคะเดี๋ยวเราจะพอเจ้าหน้าที่มากขึ้นค่ะเดี๋ยวเราจะไปบอกใกล้ๆหูเขาอันนี้คือของคุณ
โทษนะครับ เดี๋ยวให้ตรงนี้ นะครับไม่ต้องเกี่ยงกันครับทั้งจักรวรรดิกับพระพาชัยครับเดี๋ยวเรากำลังหาทำเลอยู่ครับว่าจะเอาลงตรงไหนครับ โอ้โหเพียบเลยครับท่านผู้ชม เมื่อกี้พอเรามาถึงเนี่ยอยู่กันเป็นนกเลยครับนอกเครื่องแบบสิบกว่าคนหมวกหม้อตาลสายตรวจเดินสามสิบกว่าคนนะฮะตรงสี่แยกเมื่อกี้เพียบเลยครับ นะนอกเครื่องแบบในเครื่องแบบสามสิบกว่าคนครับเมื่อกี้เพียบเลยตรงสี่แยกระหว่างจักรวรรดิกับพระพาชัยครับ แต่ตอนนี้เรามาอยู่ฝั่งที่เป็นจักรวรรดิแล้วครับแต่ฝั่งตรงข้ามหมอแดงนั้นพระพาชัยครับ ถามด้วยครับเดี๋ยวถ้าเจ๊เล็กจะซื้อเกาลักแจกม็อบก็เชิญครับ นะฮะโลหนึ่งไม่กี่ร้อยอะครับของแท้ครับเจ๊เล็ก ภาพเสียง YouTube Facebook แจ๋วเลยใช่ไหมครับชัดแจ๋วเลย มืดตะคุ่มตะคุ่มหน่อยๆแล้วไฟแสงสีครับ เอาโทรศัพท์ปรับอัตโนมัติเลยครับพอไม่มีอุณหภูมิแล้ว น้องๆกำลังจะดูฮะว่าจะเอาตรงจุดไหนดี ครับคุณไพลินสวัสดีครับ สวัสดีครับลูกเจ้าตากแหล่งค้าส่งยังเสร็จเลยครับ เดี๋ยวเด็กๆเขากำลังดูครับว่าจะเอาป้ายตรงไหนเป็นหลัก วันนี้คนกำลังเต็มเนี่ยครับเยาวราช ทั้งร้านค้าทั้งคนซื้อเดินกันเต็มเลยครับ ครับก็สลิมเยอะเข้าใจครับขอบคุณมากครับที่เตือน
ผมรู้สึกร้อน
ครับคุณลีโน่ขอบคุณมากครับที่เตือน
แล้วไปเจอใครนี่เรียบร้อยใช่ไหม
ครับคุณน้ำหวานสวัสดีครับคุณทวีศักดิ์สวัสดีครับ คุณกาญจนาสวัสดีครับ ครับคุณกาญจนาพลเมืองโต้กลับยืนอยู่หลังกระทรวง อ่ายืนอยู่ตรงหลังกระทรวงนะครับริมคลองหลอดที่เป็นด้านหลังของศาลฎีกาด้านหลังศาลฎีกาจะมีฝั่งศาลกับฝั่งหลังกระทรวงนะครับแต่พลเมืองโต้กลับยืนอยู่ฝั่งหลังกระทรวง นะครับ นะฮะต้องเข้าไปด้านหลังกระทรวงนะครับที่เป็นตึกแถวขายเครื่องแบบทหารตำรวจนะครับ แล้วฝั่งตรงข้ามจะเป็นริมคลองหลอด นะฮะตรงริมคลองหลอดนะฮะด้านหลังอีกทีหนึ่งก็จะเป็นด้านหลังศาลฎีกาพลเมืองโต้กลับจะยืนอยู่ตรงนั้นครับยืนหยุดขังครับ ใช่ครับแถวนี้เราดงเขาเลยครับ ครับคุณจีนสวัสดีครับคุณพลสวัสดีครับเดี๋ยวรอดูนะครับเด็กๆเขาจะยืนตรงไหน
จอด มีเขาแบงค์ไหม
เอาว่าแบงค์เหรอ
มีไหม
รถอยู่ตรงไหนวะ ไม่เธอหมดแล้วใช่ป่ะ
หมดที่อะไรเนี่ยมันดับไปเลยไม่ทัน ไปเอาไปอ่ะ
แล้วมือถือเหลือกี่เปอร์เซ็นต์
ไม่เหลือมันดับไปเลยอ่ะ
เธอต้องถือกล้องแล้วเดี๋ยวพี่จะไปเอา power bank ที่รถให้ หนักนะเพราะ power bank ตัวนี้มันหนัก
โอเคปล่อย
ตัวนี้ใช่ไหมเนี่ย